สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวจะคั่วขนุนค่ะ ขนุนอันนี้เขาต้มแล้วเนาะที่เข้ามาขายตามตลาดตลาดเย็นตลาดนัด นี่ ยี่สิบบาทค่ะ เขาต้มทั้งลูกค่ะ ต้มทั้งลูก ต้มให้สุกแล้วนี้เขาก็มาหั่น หั่นเป็นแว่นแล้วก็เอาเปลือกออก แล้วก็เอามาขายสองชิ้นยี่สิบเอ่อสองชิ้นสิบบาท ใส่ถุงมาเราก็ดูนะคะ ดูว่าแม่ค้าเขาเป็นคนลักษณะไหนสะอาดไหมอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าของมันสุกแล้วเนาะ ของมันสุกแล้วนี่ นุ่มนุ่มค่ะ อร่อยมาก นี่แบบนี้เอามาแกงก็ได้นี่ แม่ค้าเจ้านี้ป้าบัวซื้อกินประจำนี่ป้าบัวซื้อยี่สิบบาทก็คุ้มค่าค่ะ อันนี้ป้าบัวจะเจียวกากหมู มีมีหนังหมูอยู่นิดนึงค่ะ อ่ะแล้วทีนี้ก็นี่ เนื้อหมูเอาใส่ไปเลยค่ะรวนให้มันสุก แล้วเราก็จะเอา อะไรนะอ่า ขนุนอะที่เราตำแล้วมาผัด อันนี้เรียกคั่วขนุนตำขนุนนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน เดี๋ยวเอาน้ำมันออกก่อน มันเยอะไป นี่ค่ะ <laughs> ทีนี้เรามาตำขนุนกันเลยค่ะ ด้านนี้เนาะ มา ก็คั่วขนุนก็คือใส่พริกแกงนะคะ เมื่อวานนี้พอดีป้าบัวไปตลาดก็ซื้อพริกแกงมา พริกแกงเจ้านี้ทำวันขายวันต่อวันค่ะ คนบ้านเรานี่แหละ คนบ้านๆเรานี่แหละ ไม่ใช่พริกแกงที่ทำเยอะๆเหม็นๆนั่นนะคะ ที่ขายตามตลาดสดนั่นเหม็น นี่ใส่ลงไปค่ะ เผ็ดไหม อันนี้เขาเขียนว่าเผ็ดมาก เผ็ดมากคือเขาไม่ใส่พริกใหญ่เนาะ นี่ เผ็ดมาก เผ็ดมาก นี่ เราตำค่ะ ตำใส่พริกแกง เยอะมากค่ะ ยี่สิบบาท ป้าบัวจะตำเยอะๆ แล้วก็คั่วเนาะ มันกินไม่หมดมันก็ไม่เสียค่ะ กินไม่หมดก็ไม่เสีย คั่วขนุน ตำมะนุน นี่ อ้าว ทีนี้ตำเนาะ นี่ ที่เขาขายอยู่ตลาดสดนี่เขาสับเอาค่ะ คือต้มแล้วเขาก็สับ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  เขาเขาไม่ตำเหมือนเรา เขาทำเยอะ นี่เขาเรียกคั่วขนุน ไม่ไม่ใช่ยำขนุนนะคะ คนละสูตรกัน นี่ หมดแล้วเหรอคะ <laughs> หลานกินเงาะ <laughs> กินหมดแล้วจะกินอีก เดี๋ยวก่อนค่ะ ยายตำขนุนก่อน บ้านป้าบัวเรียกคั่วขนุน แต่คนเหนือเขาเรียกตำมะนุน ตำมะนุน ตำมะนุน อย่าทำลูกอย่าทำลูกสาวลูกชายอย่าทำ ถ้าขนุนขนุนเป็นน้ำน้ำนี่เขาก็ไม่ชอบเขาชอบผงผง ชอบผงผง ตำขนุนตำขนุนซื้อมาเป็นที่เขาต้มแล้วนะคะ ตำใส่พริกแกงนี่ ตำใส่พริกแกงได้ที่แล้วก็ ใส่น้ำปลาร้านี่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบ นี่ ใส่ลงไป อืม พอป้าบัวใส่ สองสารพี ใส่ ผงปรุงรสไป นี่ ใส่ผงปรุงรสไปแล้วค่ะ ของแนวนี้ต้องใส่ผงชูรสชูรสและก็ผงปรุงรสค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้เนาะ มันจะไม่อร่อยอ้าวพอ เก็บ อันนี้คือ นางเอกพระเอกคั่วขนุนต้องใส่อันนี้ค่ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ใส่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  ทีนี้ทีนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยโซะโซะโซะให้เข้ากัน โซะโซะให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสแล้วก็ไปผัด โซะโซะโซะ เนี่ยค่ะ อู้ อู้ทีนี้ป้าบัวรู้แล้วถ้าอยากกินคั่วขนุนอยากกินแกงขนุนไปซื้อเอาที่เขาต้มน่ะ เยอะ เขาก็ต้มขายกันดีดี อืม เอ้ย ไหนพริกอยู่ข้างล่างขึ้นมาหมดหรือยัง มันเข้ากันหรือยังคะทุกคน ชอบหวานชอบเค็มก็รู้เนาะปรุงเอา ที่เขาทำขายอยู่ที่ตลาดสดอะเขาคั่วขนุนขายเขาใส่น้ำตาลป้าบัวไม่ชอบ หวานน้ำตาล อันนี้มันหวานอันนี้เลย หวานเครื่องปรุงด้วย ทีนี้ก็ไปผัดน้ำมันนี่ นี่ค่ะเขาถึงเรียกคั่วขนุนไงคะ นี่อืม
ตรงนั้นก็มีเหมือนกัน
โอ้ย มันมัน นี่เยอะแยะ ป้าบัวเสียดายป้าบัวไส้กลางมันใส่ ไส้กลางขนุน ใส่ไปเถอะเราทำกินเอง ทำกินเอง กินเองอร่อยเองนี่นี่ โอ้ยฮอนฮอนฮอน ฮอนฮอนฮอน อากาศฮอนฮอน เตรียมเตรียมอุ้ยล้างจานใหม่ๆเปียก จานเปียกจานเปียกเช็ดสักหน่อย อ่า เดี๋ยวผัดเสร็จแล้วจะอันนี้ให้ดูตักใส่จาน ยื นี่ ว้าย เยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะ อืม
ไว้ตรงนี้ทำไม
นี่
พี่ไม่ได้เอาวาง
ผัด
ใคร ไม่รู้
ที่คนเหนือเขาผัดนะเขาใส่กากหมูนี่แหละที่ว่ากากหมู เขาก็เอาหมูหนังหมูมันหมูอะไรมาเจียวกรอบๆ แล้วก็มาผัดเนี่ยค่ะ
ไม่เอา ไม่เอาอัดอันนี้ไม่เอา
ถ้า ไม่มีขนุนที่ว่าซื้อเขาเป็นแว่นๆแบบนี้ที่เขาต้มขายเรามีขนุนอยู่หน้าบ้านหลังบ้านเราอยากกินเราก็ต้มเองต้มเป็นลูกนั่นแหละถ้าหั่นเป็นแว่นมันเป็นยางยางติดมือ ต้มทั้งลูกเลยต้มเตาถ่านนะคะต้มเตาแก๊สนี่เปลืองแก๊ส ต้มให้สุกแล้วทีนี้ก็มาหั่นเป็นแว่นเป็นแว่นแล้วก็ ปาดเอาเปลือกมันออก นี่ คั่วขนุน
อันนี้ก็มีเหมือนกัน
คนอยากกินทำไม่เป็นก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะ ก็มันก็ไม่มีอะไรเยอะนะคั่วขนุนนะมีพริกแกงชูรสปลาร้า ผงปรุงรสใบมะกรูด นะคะ แล้วก็ผัด กากหมูมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ เพราะว่าคั่วขนุนนะมันอร่อยอยู่แล้วไม่รู้มันเป็นอะไรอร่อย มันอร่อย นี่ เยอะเลย ยี่สิบบาทเยอะแยะ ผัดนี่คือเราผัดให้มันหอมเนาะผัดให้มันหอม นี่ ผัดให้มันหอม นี่ คั่วบะหนุนคั่วบะหนุน คนเหนือเขาเรียกคั่วบะหนุนคั่วบะหนุน สมัยก่อนป้าบัวมาอยู่กับคนเหนือใหม่ๆ คั่วบะหนุนนะ ยำ ยำบะหนุน มันทำกินยากตรงต้องมาต้มขนุนนี่แหละ ถ้าไม่ต้มทั้งลูกเอ่อฝานตรงตอนที่ว่าสดๆเนี่ยโอ้โหยางติดมือ ยางติดมือนะคะต้องต้มทั้งลูก ต้มก็ต้องต้มเตาถ่าน เนี่ยค่ะพอละ พอละค่ะ นี่พอแล้วพอแล้วมา ข้าวเหนียวตู้อีกทีเนี้ยนี่ โอ้ย โอ้ยนี่ วันนี้ป้าบัวโหลดคลิปทั้งวันก็โหลดไม่ได้มันมันไม่เน็ตไม่แรงหรือยังไง ก็เลยเนี่ยมันโหลดตอนเย็นนี่ก็ยังไม่ได้อีกเดี๋ยวก่อน นี่ค่ะ คั่วขนุนยำขนุนเสร็จแล้วค่ะอร่อยอร่อยมาจ้ามาจ้า คนไหนทำไม่เป็นมาทานข้าวกับป้าบัวยำขนุนคั่วขนุนค่ะเนี่ยค่ะ
กิ่งไม้
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะถ้าใคร เคยกินที่บ้านนอกที่พ่อแม่ทำให้กินแล้วอยากกินก็ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ค่ะ